ถึงเรื่องของสุขภาพแล้วผมขอพาไปต่ออีกเรื่องหนึ่งเพราะมีข้อมูลทางการแพทย์มานะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนไทยที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนอันดับต้นๆในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ อืม
ในภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าวิธีที่มันง่ายๆที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
การควบคุมการดูแลเรื่องของอาหารการกินใช่ไหมครับแล้วก็มีข้อมูลที่น่าตกใจก็คือคนไทยเสียชีวิตจากกลุ่มโรค
อือหือ
เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน
อืม
เฉลี่ยแล้วเนี่ยสี่สิบสี่คนในหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้เยอะมากนะคะ
มีคนเสียชีวิตจากโรคกลุ่มนี้
อ่า
สี่สิบสี่คนในหนึ่งชั่วโมงโอ้ฟังดูน่าตกใจนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ทางนายแพทย์ตนุพลวิรุฬหการุณประธานคณะผู้บริหาร BDMS Wellness Clinic นะครับท่านกล่าวในงานประชุมวิชาการ BDMS Academic Annual Meeting สองพันยี่สิบสาม บอกว่าตัวเลขผู้ป่วยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมอย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันโรคอ้วนโรคหัวใจขาดเลือดมะเร็งปอดอุดกั้นเรื้อรังเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนะครับและมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยปีที่แล้วมีกลุ่มผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี ทั่วโลกเสียชีวิตรวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านคน ขณะที่ประเทศไทยก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันมีคนไทยเสียชีวิตจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่ร้อย คนต่อปีหรือเฉลี่ยคิดเป็น สี่สิบสี่ คนใน หนึ่ง ชั่วโมงและในปีที่แล้วผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ในประเทศไทยเสียชีวิตสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหนึ่งในโรคที่น่ากลัวคือโรคอ้วนเพราะเป็นหนึ่งในปัจจัยอันดับต้นๆของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ขณะที่คนไทยเป็นโรคอ้วนมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆในภูมิภาคอาเซียนโดยประชากรในกรุงเทพมหานครและภาคกลางมีภาวะน้ำหนักเกินมากที่สุดนะครับ
ตัวเลขเมืองไทยเนี่ยยิ่งน่าตกใจกว่า ปีที่แล้วเนี่ยประชาชนคนไทยเราเนี่ยเสียชีวิตจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี สูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามแสนแปดหมื่น คนต่อปี เฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ย สี่สิบสี่ คน คนไทยเนี่ยเสียชีวิตจากโรคกลุ่มนี้ สี่สิบสี่ คนต่อชั่วโมงนะครับ โรคอ้วนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยต้นๆเลยของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่โจมตีมนุษย์เรานะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีคนภาวะน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนเนี่ยสูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้นะครับผมอยากจะรณรงค์มากเลยว่าทุกคนต้องดูแลน้ำหนักตัวเองนะครับ
ขณะที่ทางด้านของแพทย์หญิงกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีผู้อำนวยการศูนย์พรีเมียร์ไลฟ์เซ็นเตอร์โรงพยาบาลพญาไทสองนะครับท่านก็เตือนว่าการเลือกทานอาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรลดหรือเลี่ยงน้ำตาลเพราะเปรียบเสมือนยาพิษเนื่องจากน้ำตาลที่มากเกินไปจะไปเกาะโปรตีนในร่างกายและส่งผลเสียตามมาอีกมากนะครับ
น้ำตาลที่เยอะนั้นจะไปเกาะโปรตีนในร่างกาย ซึ่งโปรตีนเราเนี่ยมีทั่วร่างกาย คอลลาเจนที่ผิวก็ใช่ละ น้ำตาลเยอะนะคะ ผิวก็เหี่ยวแก่ไวนะคะ โปรตีนที่ไหนอีกนะ structure ของ brain ของสมองเรานะคะ ความเสี่ยงในเรื่องความจำของเราเนี่ยก็จะเสี่ยงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ดี เอ็น เอ ก็คือโปรตีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาไปในทุกที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลถ้าทานเยอะจนเกินไปนะคะ ก็ส่งผลกับสุขภาพ เซลล์แก่ไวนะคะ เม็ดเลือดขาวก็ทำงานยากขึ้น น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัมเหมือนกับเราทานน้ำหวาน สอง แก้ว เขาหยุดการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวที่จะไปฆ่าเชื้อโรคนะคะ ไปถึง ห้า ชั่วโมง
แพทย์หญิงกอบกุลยายังบอกด้วยนะคะว่าโครโมโซมของเรามีส่วนที่เรียกว่าเทโลเมียร์หรือเรียกง่ายๆว่าเส้นความยาวชีวิตค่ะเนื่องจากหากเทโลเมียร์ถูกทำลายก็จะมีผลต่อโครโมโซมทำให้ร่างกายเสื่อมถอยแล้วก็มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เส้นความยาวชีวิตของเราสั้นลงมากที่สุดคือภาวะน้ำหนักเกินค่ะการสูบบุหรี่แล้วก็ความเครียด
อืม
ซึ่งแพทย์หญิงกอบกุลยายังได้แนะนำเคล็ดลับดูแลสุขภาพนะคะว่าควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
ผ่อนคลายลดความเครียดออกกำลังกายลดการทานน้ำตาลทานอาหารที่มีประโยชน์รวมถึงผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ
ครับทั้งนี้ทางแพทย์หญิงกอบกุลยานะครับท่านก็ชี้ว่าการสร้างสมดุลสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้เพราะลำไส้ไม่ได้ควบคุมการย่อยอาหารเท่านั้นแต่จุลินทรีย์ในลำไส้ยังสามารถสร้างวิตามินให้กับร่างกายของเราได้อย่างเช่นวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน เค และกรดโฟลิกนะครับภูมิคุ้มกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเราก็สร้างมาจากลำไส้นอกจากนี้ลำไส้ยังสร้างฮอร์โมนความหิวอิ่มทำหน้าที่ส่งสารไปควบคุมสมองให้เกิดความหิวหรือความอิ่มด้วยดังนั้นคำว่างามไส้จึงเป็นสิ่งดีตามหลักวิทยาศาสตร์อืมเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีข้อมูลทางสุขภาพนะครับ
ค่ะ